ไม่ว่าคุณอยู่ในธุรกิจอะไร ถ้าคุณเป็น Entrepreneur คุณไม่กระทบ เพราะพวก Entrepreneur เนี่ยเขาจะมีอยู่3 character 1 create พอเจอทางตันเขาจะหลบซ้ายหลบขวา เขาจะ innovate เขาจะคิดอะไรใหม่ๆ อันต่อมาเขาจะ change ของเขาตลอดเวลา ต่อให้ไม่มีวิกฤต เขาก็จะเปลี่ยน ไม่ต้องรอวิกฤต ฉะนั้นเนี่ยถามว่าพวก Entrepreneur เนี่ยเขาก็เปลี่ยนแปลง เขาก็ create เขาก็ innovate ของเขาอยู่ตลอดเวลา มีวิกฤตมา มีความท้าทายมา มีอะไรมา มึงไม่มากูก็เปลี่ยน มึงมากูก็เปลี่ยน เขาก็เปลี่ยนของเขา นี่คือ Entrepreneur ฉะนั้นเนี่ย Entrepreneur คือทางรอดของทุกสถานการณ์